สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้มาสอนลายมือ ลายมือของคนเรานะครับ ตามที่บอกว่ามีเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจนะครับ นี่คือเส้นชีวิต นะครับ ก็คือเส้นชีวิตเนี่ย เริ่มต้นของเส้นชีวิตเราจะนับจากนะครับ ช่วงระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ รากลงมา ยาวจรด ข้อมือเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะนับนะครับ จากเส้นชีวิตเนี่ย1เซนก็คือบริเวณนี้เริ่มต้นมา1เซน เซนที่2เซนที่3เซนที่4เซนที่5เซนที่6เซนที่7โดยประมาณ คำว่า1เซนก็เท่ากับนะครับใน1เซนเนี่ยมันมี10มิลลิเมตรนะครับเท่ากับ1มิลลิเมตรเนี่ยเท่ากับ1ขวบ1ขวบ2ขวบ3ขวบ4ขวบอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะตอนนี้นี่คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นจิตใจ เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจนี่คือ เส้นเบสิกพื้นฐานที่มนุษย์ใครๆก็มีกันนะครับ แต่เส้นพิเศษ มันหายากหรือว่ามีน้อย หรือมันก็มีกันอ่ะมันก็จริงๆก็เยอะแหละ แต่เราเปรียบเทียบว่าบางคนก็มีบางคนก็ไม่มี ก็คือเส้นวาสนา เส้นวาสนาก็คือใต้นิ้วกลางเนี่ยมันจะมีเส้น บริเวณโดยประเมินเขาเรียกเส้นพระเสาร์ ก็คือเส้นวาสนานะครับ ใต้นิ้วนาง นะครับ คือ เส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ก็คือเส้นเกียรติยศ เส้นชื่อเสียง นะครับ ใครมีเส้นตัวนี้ก็ กตัญญูหายากหน่อย มันก็มีกันเนี่ยนะครับ แต่เพียงแต่เราเปรียบเทียบว่าบางคนก็มีบางคนก็ไม่มี และต่อมานี่คือเส้นพุทธ เส้นพุทธก็คือ ใต้นิ้วก้อย เส้นพุทธมีหน้าที่ในเรื่องของการสื่อสาร การเจรจาการพูด หรือใครบางคนก็เก่งในเรื่องของวาทศิลป์ หรือสติปัญญา นี่คือ3เส้นตัวนี้นะ เป็นเส้นพิเศษ ใครมี3เส้นตัวนี้เลย ก็คือมีโอกาสอยู่ในชนชั้น เป็นนักผู้บริหาร หรือการเงินการทอง ที่ดีมาก เพราะว่ามีทั้งเส้นวาสนา เส้นเกียรติยศ เส้นพุทธ ก็ครองอาชีพ ครองความสามารถ อยู่ในชนชั้นเป็นหัวหน้าผู้นำนะครับ ได้ดี เพราะฉะนั้นใครมีแค่3เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจเนี่ย มันก็แปลความหมายว่าพื้นๆชนชั้นกรรมกรผู้ใช้แรงงานหรือว่า ยังไงจะขึ้นไปเจริญรุ่งเรืองมันจะได้ยาก ยกเว้นมีเส้นวาสนา บางคนมีแค่เส้นวาสนาไม่มีเส้นเกียรติยศ ไม่มีเส้นพุทธ บางคนมีเส้นวาสนา มีเส้นเกียรติยศ ไม่มีเส้นพุทธ ใครบางคนมีแค่เส้นเกียรติยศ ไม่มีเส้นวาสนา ไม่มีเส้นพุทธ นี่ก็คือการเปรียบเทียบ หรือว่าบางคนเนี่ย มีเส้นพุทธอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดลายมือที่อาจารย์เขียนเนี้ยนะครับ ขึ้นมาเป็นยกตัวอย่างขึ้นมาโลโก้เลย นี่คือลายมือชนชั้น เศรษฐีหรือว่าผู้บริหารหรือว่าคนเก่ง หรือว่าบางคนก็เรียกว่าคนไฮโซ ก็คือคำว่าอยู่ในระดับ เป็นผู้ที่อยู่สูงตำแหน่งสูงในความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น ก็คือคนเก่งอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานสูงใหญ่ในบ้านเมืองอะไรเงี้ยเขาจะต้องมีเส้นประกอบพวกนี้เป็นเส้นหลักๆ มันทำให้เขามีความมั่นคงหรือว่า อยู่ในชนชั้น ที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ถ้ามี3เส้นก็คือผู้ใช้แรงงานกรรมกรใช่ไหมถ้าเปรียบเสมือนกับเส้นนะครับปลายมือ เป็นเหมือนขั้นบันได นะครับคนมีเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นจิตใจแค่3เส้นเนี่ยก็คืออยู่ระดับพื้นล่าง นะครับถ้าเกิดมีเส้นวาสนาขึ้นมาก็เท่ากับก้าวขึ้นมาบันไดขั้นหนึ่งนะครับและถ้ามีเส้นเกียรติยศเพิ่มอีกก็เท่ากับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งและถ้าใครมี3เส้นเนี่ยนะครับเกียรติยศ วาสนาเส้นพระพุทธก็คือชนชั้นสูงสุดเพราะฉะนั้นคนที่มี3เส้นเนี่ยคือระดับล่าง ที่เขาบอกว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้เนี่ยมันก็คือตรงนี้แหละครับเพราะลายมือฝ่ามือของคนเราเนี่ย ขึ้นมาไม่เหมือนกัน แล้วแต่วาสนาแล้วแต่ สิ่งต่างที่ขึ้นมาฟ้ากำหนดมาหรือพูดง่ายว่าจากบรรพบุรุษของเราเพราะลายมือเนี่ยอ่านไปถึงบรรพบุรุษต้นตระกูลได้นะครับ นี่คือฝ่ามือ สิ่งต่างๆที่บนมือเบื้องต้นนะเบสิกที่เรารู้จักนะครับเดี๋ยวเราจะสอนกัน ให้หลายๆเส้นแต่ตอนนี้เราทำความรู้จักก่อนว่าทำไมอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมถึงเอาโลโก้ นะครับขึ้นมาเป็นฝ่ามือแล้วมีไพ่ The Sun มีไพ่ มีเส้นลายมืออย่างนี้นี่เขาเรียกว่าสุดยอดนะครับสัก เขาก็นิยมสักนี่แหละเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธทำให้อยู่ในชนชั้นที่มี power มีความสามารถ